สวัสดีค่ะ คุณนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าหนึ่งห้าเก้านะคะ วันนี้คุณนัทก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะเวลาทำคลิปเป็น random กันนะนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตัวคุณ มีความดุ ที่ผู้คนกลัว ความ dark ความดุ ในตัวคุณที่ผู้คนกลัวคือเรื่องใดนะคะ ความดุของคุณน่ะดุเรื่องใดล่ะ เรามาดูกันนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ วันนี้เขานัดทำเป็น random นะคะ เป็นพลังงานรวม ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคน หรือว่าอาจจะตรงกับบางคนก็ไม่ว่ากันนะคะอาจถ้าว่าเป็นเรื่องที่ดีก็เก็บไว้เป็นความบันเทิงนะคะดำเพื่อความบันเทิง เป็นความสนุก เป็น สาระบ้าง บันเทิงด้วยอ่ะเอาก็ได้กันนะ แล้วแต่จะ เอฟ ซี จะเก็บเกี่ยวส่วนไหนได้ไปนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ วันนี้ มาดูพลังงานของชาวแรนดอม คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานของคุณเมื่อนั้นนะคะ เหมือนเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะ หกเดือนหนึ่งปีต่อจากนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปของคุณนัทก็เป็นพลังงานของคุณเมื่อนั้นนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนสัก ห้าใบนะคะ มาเปิดดูพลังงานของคุณก่อนห้าใบนะคะ พลังงานของชาวแรนดอมตรงนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนงนะที่โค้ชนัทเล่มเรียนที่ เอฟ ซี นับถือนะคะ อ่า ขอให้ได้ มาดูพลังงานของคุณให้ดีต่อใจกันนะคะ อู้ สามดาบหัวกลับ <laughs> พลังงานของคุณ โอ้ นี่ King of Wands หัวกลับนะคะ โอ้ แปดดาบหัวกลับ <laughs> เดทหัวกลับนะคะ โอ้ Wheel of Fortune หัวตั้งใบเดียว <laughs> ทั้งหมดห้าใบนะคะ Wheel of Fortune หัวตั้งหนึ่งใบ ไอ้ยะละกะ ก็ต้องมาอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ โค้ดให้ดูนะคะ มันเป็นไพ่ มีทั้งหัวกลับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็น แล้วก็หัว ไม่กลับอยู่ในนี้นะคะ เพราะโค้ดนัดจะหมุนแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าไม่หมุนนะคะ มันเป็นการ หมุนไพ่สลับไพ่นะ เดี๋ยวโค้ด อ่า เอฟ ซี ว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นไพ่สลับกันเยอะนะ โค้ดจะหมุนให้ดูเลยนะคะ มันหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ เรา เราไม่รู้นะว่าไหนจะเป็นหัวตั้งหัวหัวกลับนะคะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ มันอยู่ อยู่ที่จังหวะ มันจะออกมาเป็น เป็นพลังงานของไพ่พลังงานของชาวแรนดอม พลังงานของเราทุกคนนั่นเองนะคะ เราก็อ่านตาม ตามที่กลับก็อ่านตามกลับ ตั้งก็อ่านตามตั้งนะคะ ไม่ ไม่ซีเรียสกันนะคะ สามดาบหัวกลับนี่มันชิลนะ คุณใช้ชีวิตของคุณเป็นคุณเป็นอิสระนะจากความทุกข์ความยาก คุณไม่ยึดติดว่าคุณไม่กลัวทุกข์นะเหมือนคุณไม่กลัวความทุกข์อีกต่อไปนะ มันสามดาบหัวกลับนี่มัน คุณอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะ คุณมองความทุกข์เป็นเรื่องปกตินะ ทุกข์เป็นมองเป็นเรื่องธรรมดา คุณไม่ได้ว่ากลัวว่า ฉันจะต้องทุกข์ ฉันจะทุกข์กับเรื่องนั้น ทุกข์กับเรื่องนี้ คุณมองว่าทุกข์ก็แล้วไงนะ ทุกข์ก็รู้ไวขึ้น ก็ปรับลง ทุกข์ก็ปรับ อ่า เนี่ยดุ ความดุของคุณเห็นไหมคะ มัน ทุกอย่างมัน soft มัน soft ลงนะ มัน King King ดาบหัว หัวกลับนี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน เหมือนคุณรู้เท่าทันจิตใจมากขึ้น คุณวางลงไวนะ เหมือนการ การเลือดร้อน การอาจจะพูด ตรงพูดจริง ทำจริงทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งมันก็ เออ มันก็ต้องผ่อนลงมานะ มัน มัน มันอาจจะไม่ต้อง คิดพูดทุกอย่างที่คิด ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่รู้สึก อ่า อ่า คำพูดของคุณบางครั้งอ่ะ ถ้าเราพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดมัน ตามที่เราอยากพูด ตามที่เราความรู้สึกของเรานี่บางครั้งมันก็ไปทำร้ายความรู้สึกของคนได้ คุณซอฟต์ลงมาเยอะ เนี่ย แปดดาบหัวกลับ มันชิล คุณมองว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> ไม่อยากพี่โค้ชไม่รู้จะพูดยังไง มันเป็น เป็นเหมือนคุณเหมือนอิสระเสรีเหนือใน ตอนนี้มันคุณมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณมองรู้ว่า คนเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้นะ ทุกเวลานาทีนี้คนเรามันมีเหตุการณ์ร้อยแปดพันเรื่องนะ มันทำให้คนเราต้อง ไม่พอใจ เราไม่พอใจเขา เขาไม่พอใจเรา มันมีเหตุการณ์มากมายนะคะ ที่เข้ามา ทดสอบ ตัวคุณ หรือว่าผู้คนอื่นๆอยู่เสมอ คุณยอมรับในสิ่งนี้ คุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นธรรมดา เดท แต่เดทก็ยังหัวกลับเลยเห็นไหมคะ เดท สิบสาม หัวกลับ เหมือนคุณเข้าใจชีวิตนะคะ ว่าการพบพรากจากลา การเริ่มต้น การจบ การจาก มันเป็นสิ่งที่แน่นอนนะคะ สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือ การ สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือ การเปลี่ยนนะคะ มันเปลี่ยนแปลงนี่เป็นสิ่งที่แน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือการที่ไม่เปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดที่ไม่เปลี่ยนนะ คุณมองอย่างนี้นะ ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะ คุณเชื่อใน หลักแห่งการใช้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งความจริงนะ คุณไม่หลอกตัวเอง คุณไม่ ไม่หลอกใครด้วยนะ คุณอยู่ในจังหวะที่ รับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และ ดับไป การพบการพรากจากลา มันเป็นเรื่องจริงที่สุด <laughs> คุณเชื่อในอย่างนี้แล้วนะ คุณรู้ว่าจิตของคุณจะลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งลงไป ลึกซึ้ง ลึกซึ้ง แบบ ลึกสุดขั้ว ลึกแบบ พร้อมรับนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณคุณเชื่อว่าถึงคุณไม่เปลี่ยนก็ต้องมีเหตุการณ์มาทำให้คุณเปลี่ยนคุณไม่เปลี่ยนคนรอบข้างก็ต้องเปลี่ยน เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์จะเปลี่ยนอยู่เสมอคุณเชื่ออย่างนี้นะคุณคุณเหมือนกับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับมัน The Wheel Fortune ออกมายืนยันเป็นหัวตั้ง คุณเชื่อใน กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณเชื่อในจักรวาลโลกใบนี้ไม่มีจะ สิ่งใดจะหยุดอยู่กับที่นอกจากความดีนะคะคุณเชื่อในความดีคุณเชื่อในการกระทำคุณเชื่อหลักแห่งเหตุและผลการ กระทำนั่นเองนะการที่เป็นคุณการที่ ผู้คนจะพบเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำ ที่เขากระทำเองแล้วก็ทุกสิ่ง ผู้คนรอบข้างกระทำนี่คือเป็นเป็นการที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกฎเหล่านี้ได้คุณไม่ได้กระทำคุณอาจจะถูกกระทำก็ได้วันหนึ่งคุณอาจจะเป็นฝ่ายกระทำเขาเป็นกฎของธรรมชาติคุณอยู่ในใต้จักรวาลคุณอยู่ในใต้โลกใบนี้คุณไม่สามารถจะ กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้นอกจากกำหนด ทุกสุขในใจของคุณเองนี่ที่คุณกำหนดได้เห็นไหมคะตั้งแต่สามดาบตั้งแต่แปด คิงดาบแปดดาบเดทคือการที่คุณรับรู้ว่าคุณจะกำหนดได้ก็คือกำหนดรู้ทุกสุขในตัวคุณนี่แหละ คุณวางไว้คุณก็ทุกข์น้อยลง คุณรู้เท่าทันสิ่งใดควรพูดควรที่คิดควรกระทำทำให้เบียดเบียนเองต้องเจ็บช้ำเบียดเบียนผู้อื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการที่ การที่เราไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่คือการที่เราจะ ควบคุม control ความรู้สึก ตัวตนของคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรับรู้ว่า ทุกสุขคุณคือผู้กำหนดนะ คุณคนอื่นจะพูดให้คุณทุกข์คนอื่นจะทำให้คุณทุกข์แต่ถ้าคุณไม่รับ คุณวางได้คุณวางไวก็มันไม่สามารถทำให้คุณทุกข์ได้ ความสุข คุณก็ต้องสร้างเองนะคุณคุณรู้ตรงนี้คุณรู้หลักแล้วนะคุณรู้หลักการใช้ชีวิตโดยแท้จริงพลังงานของชาวแรนดอมในครั้งนี้คุณเติบโตคุณตื่นรู้ จากภายในสู่ภายนอกโดยแท้จริงนะสามดาบมีทั้งคนธาตุลม แล้วก็คนธาตุ The Death นี่คือลัคนาราศีพิจิก The Wheel Fortune นี่คือ อ่าเป็นคนเดี๋ยว The Wheel Fortune นี่คนนั้นไม่แน่ใจเป็นมังกรหรือ เป็น ธาตุทั้งสี่นะคะดินน้ำลมไฟนะมันครบครบทุกธาตุเป็นจักรวาลเหมือนเป็น ใบเปิดโลกนะ ของ The Wheel Fortune นี่คือโลกถูกกำหนดมาแล้ว จาก ตัวทุนตัวคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนะโค้ชมองอย่างนี้นะคะ ชาวแรนดอมเรามาดูกันนะคะว่า คุณดุที่สุดในในเรื่องใดนะในสายตา คุณ dark คุณดุที่สุดในในเรื่องใดนะในสายตาของผู้คนนะ จะทำข้อดุแต่ก็ไม่อยากจะให้ดุมากนะคะมันดุมัน dark ยังไงคะตัวคุณในสายตาของผู้คนนะ คุณดุอ่ะ ดุแค่ไหนอ่ะ dark แค่ไหนอ่ะที่ผู้คนมองเห็นอ่ะ <laughs> ก็ แล้วแต่นะคะมุมมองของผู้คนคุณอาจจะมองดุแต่จริงๆแล้วก็มันไม่ดุเหมือนที่เขาคิดก็ได้นะแต่เรามาถามกันนะคะว่าผู้คนมองคุณดุ คุณดู dark ที่สุดในสายตาผู้คนในเรื่องใดคะ โอ้ Four of Wands Four of Wands หัวตั้ง อืมสามไม้ Three of Wands นะคะสามไม้หัวหัวกลับ โอ้หนึ่งถ้วยหัวตั้ง โอ้ The World The World หัวกลับนะคะ King of Cups หัวตั้งตรงกับ The Wheel of Fortune คุณดุคุณ dark ในด้านใดคะในสายตาผู้คน อืม ผู้คนไม่มองว่าคุณดุนะเขามองว่าคุณ น่ารักอ่ะอืมคุณน่ารักอ่ะคุณเป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจนะคะสี่สี่ไม้เท้าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเขามองว่าคุณ เหมือนคุณถึงพร้อมนะถึงพร้อมในความสมบูรณ์พูนสุขในตัวคุณนะเขาเป็นคุณเป็นพลังบวกนะที่สิ่งเขามองเห็นเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นลบนะ คุณเป็นบวกนะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตัวคุณเอง คุณเป็นต้นแบบ คุณเป็นความสุข สี่ไม้เท้า ใครได้พบคุณเนี่ยเหมือนกับเขาโชคดีนะเขาบอกว่าเหมือนเขาโชคดีเหมือนเขามีบ้านมีรถเลยนะ <laughs> มีบ้านมีรถมีคนรักคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุณ อาจจะเหมือน ไม่ใช่ว่ามันเวอร์วังอะไรนะคะมันเหมือนกับการที่คุณเป็นตัวคุณนี่มัน มันส่งความสุขมาให้เขาเหล่านั้นนะทำให้เขา อ่า เหมือนกับอย่างน้อยก็มันเหมือนมีชัยก็ประสบความสำเร็จมาครึ่งหนึ่งนะคะความเห็นคุณเนี่ยมันเป็นความสุข เป็นความสมบูรณ์นะคะเป็นความพร้อม อ่ะ เนี่ยเขาอยากสร้างอยากทำอยากเป็นอยากได้อยากเป็นเหมือนกับ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากจะมี เหมือนเป็นที่คุณเป็นน่ะแต่ก็ยัง เนี่ยมันเป็นหัวกลับอยู่เขาเห็นแล้วว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง Three of Wands เนี่ยเหมือน ถ้าเขาอยากเป็นเขาอยากได้อยากเป็นเหมือนคุณที่สามารถจะสร้างตัวตน สิ่งที่ คุณเป็นเนี่ย เป็นความสุขนะคุณเขามองว่าคุณเป็นความสุข เขาไม่มองว่าคุณดุนะเขามองว่าคุณเป็นความสุขคุณเป็นความรักคุณเป็นความเมตตาคุณจิตใจของคุณดีเหมือนคุณ มีความคิดที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าเขามองเห็นว่าคุณพร้อมที่จะให้พร้อมที่ support ความรู้สึกดีเป็นความสมบูรณ์ เป็นความ อิ่มเต็มนะการที่เขาเห็นคุณเขาไม่เห็นความดุของคุณนะ <laughs> เป็นความสุขเป็นความสำเร็จคุณเป็นต้นแบบคุณเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่เหมือนเขา The World หัวกลับนี่เหมือนกับ เหมือนเขามองว่าคุณสมบูรณ์แบบเกินไปไหมอ่ะเขามองว่าคุณสมบูรณ์เกินไปไหมคุณมีอะไรมากกว่านี้เขาคิดไหมอ่ะมันเป็น The World หัวกลับ <laughs> มันเป็น The World หัวกลับนะคะมันเป็น เอ มันมีอยู่จริงเหรอคนแบบคุณอ่ะ The World หัวกลับนะคะ The World หัวกลับทุกสิ่งทุกอย่างคุณ คนอย่างคุณนี่มันยังมีอยู่ในโลกใบนี้ด้วยเหรออ่านี่เขาไม่อยากจะเชื่อนะว่ามีคนแบบคุณอยู่ในโลกใบนี้ <laughs> ไม่ได้ว่าไม่ดีนะก็บอกว่า เอ๊ะมันมันดีเกินไปไหมอ่ะ คุณน่ารักเกินไปมุ้ยอ่ะ <laughs> มันเป็นดูหัวกลับเนี่ย แม่เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะได้สัมผัสคนแบบคุณนะ ลัคนาราศีมังกรนะคะเป็นคนธาตุดินได้นะคะดูเป็นความสมบูรณ์นะทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับ ถ้าเป็นไปได้นะเขาอยากอยู่มาอยู่ในโลกของคุณนะ เขาอยากจะมาอยู่เป็นโลกเดียวกับคุณ นี่เขาอยากมาหมุนอยู่รอบตัวคุณเลยเขาอยากจะได้รับพลังบวกจากคุณนะเขาไม่ได้มองว่าคุณลบ คุณเป็นพลังบวก เห็นไหมคะมันเป็นคิงคิงคิงถ้วยหนึ่งถ้วย อันนี้ไม่เห็นไหมคะมันความสมบูรณ์เป็นความรักความเมตตาปราณี จิตใจดีอ่ะคุณไม่ดุนะคะชาวเรนดอมในครั้งนี้พลังงานของคุณคุณใจดีคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคุณตัวคุณเองแล้วคุณก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ผู้คนบนโลกใบนี้คุณพร้อมที่จะ support ความรู้สึกดีๆให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณได้ได้รับรู้ได้เห็นสิ่งที่คุณเป็นนะคุณจะส่งต่อความ รักความปรารถนาปรารถนาดีให้ผู้คนนะสิ่งใดที่คุณรู้คุณก็อยากจะส่งต่อ ความ ให้ผู้คนหลุดพ้นจากห่วงทุกข์นะเหมือนคุณมาเกิดมาเพื่อให้ผู้คนออยู่บนความสุขสงบนะไม่ไม่สุขไม่ต้องสุขมากแต่ไม่ต้องทุกข์ ทุกข์ก็รู้ทุกข์ไม่ต้องมากทุกข์รู้ทันนะรู้ทันทุกข์ ว่าไม่ทุกข์มันก็ไม่ใช่นะมันต้องรู้ทันนั่นแหละแค่รู้ทันแล้วก็วางได้ไว ละได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเราไม่สามารถจะ ไปกำหนด ผู้คนแต่เราสามารถจะกำหนดจิตใจของเราทุกสุขเรารู้ นี่คือการที่เรารู้ไวทุกน้อยเป็นความสุข สุขไม่ต้องมากสุขสงบ สุขแบบ กลางๆมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นกลางไม่ต้องอยากจะสุขจนจนเราทุกข์นะคะ คนเราถ้าบางครั้งมันอยากจะมีความสุขจนทุกข์ได้นี่คือเป็นการการรู้สึกว่าต้องการเป็นความสุขมากเกินไปจนทำให้เราทุกข์โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวตรงนี้ไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะคะชาวเรนดอมความดุความ dark ในตัวคุณที่คุณควรรู้เพิ่มเติมสิ่งใดที่ให้ไพ่มาแนะนำคุณนะคะ <laughs> ห้าใบนะคะ โอ้ Ten of Cups หัวกลับ Two of Pentacles หัวกลับ Four of Cups หัวตั้ง โอ้ Strength หัวกลับ Queen of Cups หัวตั้ง โอ้ อืม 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 สิ่งใดที่คุณควรรู้ไพ่มาบอกคุณเพิ่มเติม ชาวแรนดอมในครั้งนี้นะคะ มันเหมือน จริงๆแล้ว เหมือนคุณ เป้าหมายของคุณต้องการที่ให้สังคมครอบครัวนะคะ เป็นสังคมที่พื้นฐานของชีวิต คนเราต้องมีความสุขนะ เหมือน เขามองเห็นว่า ผู้คน ตัวคุณ โลกใบนี้นะครับ ต้องการ balance คุณต้องการให้คน balance การที่มีความสุขเริ่มต้นจากครอบครัวจากจาก สิ่งกับคนใกล้ตัวนะคะ ความสุขกับคนใกล้ตัว คนใกล้ชิด คุณอาจจะมีเป้าหมาย คุณอาจจะมีครอบครัวที่ จะมาเป็นสุข เคียงข้างคุณในอนาคตนะ ครอบครัวใหม่ ครอบ อาจจะเป็นครอบครัวเก่า แต่ เหมือนเราได้ตื่นรู้ เขาตื่นรู้ จะได้มาเป็นความสุข เป็นครอบครัวที่มั่นคง เข้าใจกันเป็นสิ่งที่หนักแน่นนะคะ การ balance เห็นไหมคะ การจะได้รู้แล้วนะ ต่อจากนี้คนในครอบครัวคุณจะได้ตื่นได้รู้เป็นความสุข ร่วมต้นกับคุณ ร่วมด้วยกับคุณนะคะ เป็นไพ่สอง สองเหรียญหัวกลับ การ balance คนในครอบครัวก็จะได้รู้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เคย อาจจะไม่เห็นคุณค่าใน ในตัวของกันและกัน การ รอคอยเฝ้าแต่จะหา ความรักจากคน นอกบ้านจากคนไกลตัว การละเลย คนในครอบครัวนะคะ การที่จะกลับมาคนในครอบครัวของคุณอาจจะกลับมาเห็นคุณค่า ในครอบครัว กลับมา จากไพ่ Strength หัวตั้งเนี่ยเป็นไพ่หัวกลับ การเอาชนะกันในในทุกเรื่องทุกราว คนในครอบครัวคุณอาจจะมีใครกับคุณ คุณอาจจะมีประเด็นกับใครก็ได้ อาจจะต้องการเอาชนะต้องการเป็นหนึ่ง ต่อจากนี้มันไม่มีแล้วนะ การที่เอาชนะมันมีแต่ เข้าใจ ยินยอมพร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ต่อจากนี้มาเป็นไพ่ Queen เห็นไหม Queen ถ้วยตรงกับ King ถ้วย ใบที่ห้า สองสามแถวแถวที่สองเมื่อกี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ Queen ถ้วย King ถ้วย คุณอาจจะพบคู่คนที่ศีลเสมอกันกับคุณ คนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะ King นี่ เป็นไพ่ผู้ชายผมขาว อาจจะอายุเยอะมากกว่าคุณ ถ้าเขาอายุเท่าคุณเขาก็ต้องอ่า ความรู้สึกเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณก็เป็นไปได้ อาจจะพบคู่ด้วยนะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้คุณจะเจอพบคู่คนที่มายินยอมพร้อมใจคนที่เคยอาจคิดเอาชนะค้าคานกัน คนในครอบครัวหรือเขาคนนั้นเป็นไปได้หมด อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นคนในครอบครัวกันนะคะ ที่อาจจะมามีคนที่จะเข้ามาสานฝันอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คนนี้แหละคือคิงถ้วยกับควีนถ้วย เป็นไพ่สิบถ้วยหัวกลับคนที่ เคย ไม่ยอมเคยเอาชนะคะคานกันด้วยประการทั้งปวงนะเป็นไพ่ เดทแล้วก็ไพ่ดูเป็นไพ่หัวกลับแล้วก็ไพ่สเตรนหัวกลับนะคะเป็นเหมือนกับคนคนนี้และที่ต้องการมาอยู่ในโลกร่วมด้วยกับคุณก็เป็นได้โทษนะคะ มือไม้ก็จะอยู่ไปเรื่อยวุ่นวายนะคะเรามาดูเราขยายสิบถ้วยให้คุณกันนะคะ สิบถ้วยหัวกลับเรามาขยายให้คุณสักสามใบ สเตรนลัคนาราศีสิงห์คนวันอาทิตย์ได้นะคะ ธาตุน้ำธาตุดินมีทุกธาตุไอ้ธาตุไฟธาตุดินธาตุลม แฮงแมนนี่ตกผลึกทางความคิดนะไม่ว่าคุณว่าเขาก็ได้ตกผลึกทางความคิดทางจิตวิญญาณ กัน เห็นไหมคะทำงานหนักสิบไม้ไม่ว่าคุณกับเขาก็ทำงานหนักในความสัมพันธ์ในความคิดทางจิตวิญญาณกันทั้งคู่ต้องการการหลุดพ้นการเติบโต ต่อจากนี้นะคะจะ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของคุณอาจจะเป็นใครสักคนอาจจะเป็นตัวคุณที่มีครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวเราเข้าใจกันนะคะครอบครัวคุณจะเป็นหนึ่งเดียวกันต่อจากนี้ อาจจะมีใครสักคนมาหรือประเด็นที่สองอาจจะมีใครสักคนมา สร้างครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกับคุณคนที่ ไม่เคยบอกความในใจคนที่ เอาชนะกัน ในทางด้านจิตใจต่อจากนี้จะมาเป็นคนที่เปิดอกเปิดใจยอมรับใน ในการที่ จะตื่นรู้จาก เหตุการณ์ที่ผ่านมาและความ ไม่ได้อย่างใจความเหนื่อยยาก ความการที่คนเราเอาชนะการที่คนยอมไม่ยอมรับในความรู้สึกของตัวตนก็เป็นไปได้หมดนะคะคนที่ ความมีความรู้สึกรักปรารถนาดีมีให้คุณมากมายคนที่ต้องการสร้างครอบครัวอบอุ่นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจก็เป็นไปได้หมดนะคนที่คนเก่าของคุณก็ได้นะคนที่จะมาสร้างครอบครัวเป็นที่อบอุ่นของคุณต่อจากนี้เป็นสี่ไม้เท้านี่นะ เหมือนมอง เขาไม่มองคุณดุนะเขามองว่าคุณ เหมือนคุณทำให้เปลี่ยนเขาเปลี่ยนตัวเองคุณเปลี่ยนโลก คุณเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนมุมมองของเขาเหล่านั้นนะค่ะสิ่งที่โค้ชนัทมองเห็นนะชาวเรนดอมในครั้งนี้สำหรับคลิป นี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นขวัญกำลังใจให้โค้ชนัทด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขออวยพรให้คุณทุกท่านจะมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานในความรัก การเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้คุณ ลงมือทำนะคะไม่ไม่เฝ้ารอโชคชะตาเพียงสิ่งใดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมันต้องเกิดจาก ความเชื่อการลงมือทำของคุณนะคะเป็นสิ่งที่มั่นคง สุขทุกข์ ตัวเราคือผู้กำหนดเป็นสิ่งที่มั่นคงยั่งยืนที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ